วันนี้เราจะเออ <clears throat> นี่เป็นครั้งที่สองแล้วนะที่ เราจะมาสอนตัดคลิป วันนี้เราจะมาสอน เบลอนะ เบลอแบบ แบบนั้นอะเออ ในแอป Alight Motion หรือแอป เอ เอ็ม ก่อนอื่นกดเข้าไปเลย กดสร้างโปรเจกต์ เลือก เก้าจุดหก เลือกขนาดตามใจชอบเราเลย กดบวก กด Image Video เลือกรูปหรือวิดีโอที่เราจะเบลอ <coughs> อ่ะตอนนี้เราจะยกตัวอย่างเป็นรูปก่อนนะ <coughs> โอเค มา ก็จะเป็นแบบนี้นะ ขยายภาพให้ ขยายภาพให้ เอ่อ พอดี กด Add Effect กด Effect เลย ไปที่เบลอ กด Linear Stretch กดบวก มาร์คสามจุดเลย จุด จุดหน้า จุดกลาง จุดหลัง หนักนิดนึงนะทุกคน ปึ๊บ โอเค ข้างหน้าปรับ ศูนย์จุดศูนย์หก นะทุกคน อันนี้ไม่ต้องปรับ ตรงกลางไม่ต้องปรับนะทุกคน ปรับหก อันนี้ปรับหกนะทุกคน แล้วมาต่อเลย ตรงนี้ปรับแบบนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แบบนี้ อันนี้จบแบบนี้นะทุกคน อืม ก็จะประมาณนี้ โอเค แล้วก็ เดี๋ยว เราก็เพิ่ม เอฟเฟกต์มาอีก ทุกคนให้กด ดูลิคัทแบบนี้นะ แล้วให้ มาตรงท้าย ปรับ Angle เป็น เก้าสิบ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะ มาเรามาดูกัน แบบนี้เลยนะ บ๊ายบาย